สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม WWE Undefeated นะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมมือถือมวยปล้ำนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้โหลดอยู่บนสโตร์ไทยเรียบร้อยนะครับ ตัวเกมค่อนข้างน่าเล่นเลย จะรวบรวมเอาตัวละครจากทางมวยปล้ำจริงๆเนี่ยมาอยู่ในเกมนี้แบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีแต่ตัวดังๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ภาพเกมก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นเลยว่าภาพก็ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็คนที่เห็นยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ The Rock นั่นเองอ่านี่ครับ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยคล้ายมากนักนะครับ แต่ว่าเรื่องกล้ามแล้วก็เรื่องรอยสักเนี่ยเป๊ะเลยนะครับผม The Rock ชัดๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ ตัวเกมก็อ่ามันจะมีให้เรากดเข้าไปเล่นตรงนี้ครับ ตรง Battle ตรงนี้เนาะ เข้ามาตอนแรกเนี่ยมันจะมีสอนอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยกันละกันนะครับ ว่ามันต่อสู้กันแบบไหนยังไงนะครับ มากด Battle เข้าไปครับผม นี่รอสักครู่ครับกำลัง search หาคู่ต่อสู้ให้อยู่นะฮะ อืม ต้องบอกเลยว่าผมอาจจะเล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากผมเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับ ถ้าบังคับอยู่บนมือถือเนี่ยจะดีกว่านะครับ นี่ The Rock มาแล้ว
It's The Rock.
อ่า อย่างเท่ฮะดูดิ
The Rock looks electrifying.
เห็นไหม โคตรเท่อะ
From Miami, Florida,
มาครับ เราสู้กับใครวะเนี่ย สู้กับ The Rock เหรอ
it's The Rock.
The Rock เหมือนกันฮะ
The Rock looks electrifying.
ตัวเขาก็ The Rock เหมือนกัน น่าจะเป็นมือใหม่ทั้งคู่นะคิดว่าอย่างนั้น มาจัดไปเพื่อน โอ้ยป้องกันทำไมนี่เนี่ยโอ้โหผมโดนผม โดน
Kick to the center, trying to stop that mass.
ผมโดนผม โดนโอ้โหมันมาแบบยับยับเลยว่ะนี่มาโอ้ย
Looking for control.
อืออือ
We got nothing.
ในส่วนของตัวเกมเนี่ยมันจะมีอ่า
Nope.
skill นะครับให้เรากดใช้เนี่ยเห็นไหมฮะ skill ตรงนี้นะครับแล้ว ก็เวลา
It takes stamina to keep your opponent in a good lock,
ที่จะกดใช้ skill จะต้องใช้เจ้า แต้มเกจตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเออแต่ละอันเนี่ยมันใช้แต้ม
but it's worth it.
skill ยังไง บ้างนะครับผม
Right in the gut. Just go for it.
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยเฮ้ยมันจะเข้ามาหาเรามาเข้าไปเข้าไปหามันจัดไปโอ้โหโดนโดนเต็มเต็มผมโดนอีกแล้วไม่เอ้ยโอ้โหโอ้โหทับ <laughs> โอ้ไม่ค่อยโอเคเลยว่ะมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนแล้วก็จัดไปต่อเนื่องต่อเนื่อง
There's the strike.
นี่ถอย
Oh, let's hope he didn't eat before the match.
ถอยถอย ถอยครับถอยครับอันนี้จะเป็นท่าไม้ตายนะครับผมท่าไม้ตายนะเนี่ยเวลาถอยมันจะเป็นเลื่อนเลื่อนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก่อนฝ่ามือพิฆาตฝ่ามือพิฆาตนี่แน่นี่ แน่
He's taking these punches.
โอ้โหเข้าไปเออเป็นไงเพื่อนน็อกไหมน็อกอุ้ยอุ้ยจับทุ่มจับทุ่มไม่ทุ่มนะว่ะใช้
The hits keep coming.
ฝ่ามือฝ่ามือพิฆาตอีกรอบนึงมามาไม่ไหวเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันใช้พลังมันใช้พลังอือหือมันกระโดดทุ่มผมเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมทุ่มมั่งทุ่มคืนเพื่อนทุ่มคืนทุ่มคืนนี่ครับผมนี่
Bottom success. Ouch.
จัดไปตี รีบไปครับ
Taking off. What's coming up?
แล้วก็เด้งมาครับจับครับผมแล้วก็เอาลงไป นี่แน
The bigger they are, the harder they fall.
่ ตีตีโอเคเรียบร้อยครับจับนับหนึ่งสองยังไม่ครับยังไม่น็อกนะ
That's not three.
<laughs> มันมันดีนะผมว่านะ เออ ล็อกขาครับ ล็อกขาท่านี้ เออ มาดิ
How much can be dealt?
จัดไปครับ เพื่อน
How much can you take of this?
นี่แน่ เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมครับ เออ ล็อกขา <laughs> ถอยหน่อยนิดนึง ถอย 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 อ่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันใช้ท่า แล้ว อื้อหื
The hits are coming fast.
อ อุ้ย อื้อหือ ผมลุกขึ้นไป ให้มันกดพอดีเลยว่ะ
Body slammed him.
มาครับเพื่อน เออ นี่แน่ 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 มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน อุ้ย อุ้ย มันใช้ท่าแล้ว มันใช้ท่าแล้ว มันจะมาเอาผม ผมต้องใช้แบบนี้ มาเพื่อน นี่แน่ ก้มลงไปครับทุ่ม
Knocks the wind out.
ทุ่มทุ่ม จับ แล้วก็ตรง ดิ่งแล้วก็จะ
Taking off.
ไปตูม
What's coming up?
ตูม นี่แน่ อื้อหือ มันว่ะ <laughs>
Goodbye. Hello.
จัดไปครับ ตี ตี เออ มา
Taking off.
จัดไป
What's coming up?
อุ๊ย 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 เดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน มันจะจับผมเว้ย นี่แน่ นี่แน่ นี่ แน่
Right in the gut. Just go for it.
มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่ทั้งคู่ ผมก็มือใหม่เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยมาตบนะครับ
The bigger they are, the harder they fall.
ตบ นี่แน่ ท่านี้ก็ค่อนข้างแรงอะนะ
Are the people's punches.
นี่แน่เราเออ มาดิเพื่อน นี่แน่ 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 ตูม ตูม อื้อหือเข่า
There's the strike.
เข่า เข่าลอย เข่าลอย อ่า มาครับเพื่อน นี่แน่ ไม่รอดแน่นอน รอบ นี้
The hits keep coming.
นี่แน่ อีกรอบหนึ่งนะครับจัดไปครับกดไปเลยฮะ
Go for the cover.
หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ เค โอ ไปเลย เย้
What a match.
The Rock ชนะ
Your winner, The Rock.
The Rock ครับผม อื้อหือ มันจัด <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ นี่ ก็จะได้กล่องมาเปิดด้วยนะครับ อืม วิธีการเล่นจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะเปิดกล่องแล้วก็กดนะ unlock ไปนะครับผม แล้วก็รอให้มันเปิดแค่นั้นเองนะครับ อืม โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวดู mission หน่อยนะครับ ตัวเกมมันก็จะมี mission นู่นนี่นั่นนะครับ ให้เราลองกดเข้ามาดูเห็นไหมฮะ มันจะมีให้เรารับของรางวัลได้นะครับผม อ่า นี่กดรับไปเลยครับ เป็นกล่องนะครับ โอเครับของไป กดกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สรุปมาทีเดียวนะครับ คือในส่วนของเกมนี้เนี่ย มันจะมีท่าค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ตัวละครด้วยนะครับ ให้เราเก็บสะสมไปเรื่อยๆ อ่า กดรับไปนะฮะ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ดี เนี่ย ของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เงินอะไรต่างๆนี่เห็นไหม มีกล่องมาให้เปิดอีกแล้วนะครับ นี่กดเปิดไป นี่แน่ โอเค ชื่อปูดูดิ เห็นไหมฮะ ของเพียบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมรับคร่าวๆเนาะนะฮะ ทีนี้เนี่ย มันจะมีท่าไม้ตายอย่างที่ผมบอกเนาะ ก็คือตรงนี้ครับผมเป็นท่าในส่วนของการจัด deck skill ต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปต่อสู้นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม มันจะมีท่าใหม่ๆตรงนี้ครับที่มันขึ้นมา เราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลยครับ ว่าเราจะเอาท่าไหนลงไปนะครับ สมมุติว่าผมจะสลับกับท่านี้ อ่ะ เนี่ยครับ กดสลับมาเลยนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหม มันก็จะลงมาอยู่แล้วนะครับ และนี้เนี่ยท่าไม้ตายต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบเป็นอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถอัปเกรดได้นะครับผมเนี่ยฮะ กดอัปเกรดไปเลยโดยการใช้เงิน อ่า อัปเกรดไปนะครับ อ่า มันก็จะเพิ่มความรุนแรงของท่านั้นขึ้นมานะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ยังมีอีกหลายท่านะที่มันยังพร้อมที่จะให้เราแบบเอามาลงใส่อย่างนี้นะครับ วิเลเวลท่าค่อนข้างเยอะแล้วว่ะ แต่ว่าก็ดูนิดนึงนะ เพราะว่าท่าแต่ละท่าเนี่ยมันจะต้องใช้เจ้าแต้มตรงนี้ครับ แต้มคะแนนตรงนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ดูหน่อยนะว่าเราจะเอา ควรจะเอาท่าไหนดีอะไรอย่างนี้นะครับ อืม อันนี้เลเวลหกเลย ล็อกขาก็โอเค หลายๆท่าก็น่าเสียดายนะครับ ถ้าเกิดเอาท่าอะไรพวกนี้ลงไปแทน อืม อ่ะ เอามาแทน เอ่อ อุ๊ย อันนี้มันกระโดด ไม่เอาดีกว่า เอานี้ อ่า ท่านี้แล้วกันนะครับผม เอามาแทนแบบนี้ครับ นี่สลับสลับ สลับไป ปึ๊บ นี่แบบนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ นี่คือการสลับในส่วนของท่านะครับ แล้วก็การอัปเกรดท่าด้วยนะครับผม ต่อมาอันนี้ อ่า จะเป็นในส่วนของตัวละครที่เราได้มานะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้ เราจะใช้ตัวละครไหนก็แล้วแต่ หรือว่าจะใช้ The Rock เหมือนเดิมก็ได้ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยก็กดอัพไป อ่า ใช้เงินในการอัพ นี่เลเวลสี่แล้ว โอ้ อ่า คือมีแต่ตัวดังๆอ่ะนะครับผม ประมาณนั้นนะ เออ เดี๋ยว The Rock ก็ ก็อัพ อัพไว้ดีกว่า อัพ The Rock ไว้ด้วยนะครับ มา The Rock เลเวลสี่แล้ว อ่ะ อัพได้อีกเปล่า นี่ อัพได้ครับ ร้อยห้าสิบ อ๋อ เลเวลห้า The Rock นี่ ประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเค อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เออ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข่าวสารของตัวเกมนะครับ ก็กดเข้ามาดูได้ แล้วก็ทีนี้อันนี้จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับ เราสามารถที่จะมาเติมเงินซื้อของต่างๆตรงนี้ได้ หรือว่าจะใช้เจ้าแต้มตรงนี้ได้นะครับ เป็นแบบ เอ่อ เหรียญทองอะไรเงี้ย มาเปิดกล่องนะครับ เพื่อหาของดีๆนะครับ ประมาณนั้นนะ เออ อันนี้ผมกดรับแล้วเรียบร้อยนะครับ มันจะมีแจกอยู่ตอนแรกนะครับผม อืม แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวต้องรอให้มันปลดล็อกก่อนจะเปิดได้นะนี่นะครับผม อ่า ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะตอนนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของลีกนะครับ ที่เราจะค่อยๆเก็บคะแนนแล้วก็เพิ่มลีกขึ้นไปขั้นสูงขั้นสูงไปเรื่อยอะไรประมาณนั้นนะครับผม อ่า เนาะ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการปรับ อ่า พวก music เสียงต่างๆนะครับ รวมถึง อ่า กราฟิกของตัวเกม แล้วก็ภาษานะครับ มีเกือบทุกภาษาเลย ยกเว้นภาษาไทยนะครับผม เออ แต่ว่ามันโหลดบน store ไทยได้นะ เออ นะครับ ก็ใช้ภาษาอังกฤษไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม ตัวเกมคร่าวๆหลักๆเลยจะมีประมาณนี้นะครับ ดังนั้นก็ใครที่สนใจเนี่ยลองโหลดไปเล่นดูนะครับ เป็นเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งนะครับผม เออ อ่ะ ผมมีเอ่อรับอะไรอีกนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน นี่ไง รับอันนี้ได้นะครับ อ่า เปิดกล่อง โอเค รับไป แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง โอ้ย ยังไม่หมดนี่หว่า มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเวลาเราผ่านภารกิจผ่านอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะเอ่อมามากดรับของตรงนี้ได้นั่นเอง อ่าเฮ้ยท่าใหม่มาอีกแล้ว โอ้เจ๋งนะผมก็มาสลับเอานะครับ ตรงนี้เนาะเออท่าใหม่ที่ได้มานะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าตัวเกมคร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ไปแล้วสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ